เนบิวลาเป็นวัตถุทางดาราศาสตร์อย่างหนึ่ง มันคือกลุ่มเมฆหมอกของฝุ่นแก๊สพลาสมาที่กระจายตัวในอาณาบริเวณหนึ่งในอวกาศอีกด้วยค่ะ กลุ่มมวลเหล่านั้นอาจจะมีสีสันสวยงามหรือมืดมิดก็ขึ้นอยู่กับประเภทของเนบิวลานั้นๆ แล้วพวกมันก่อกำเนิดอย่างไรและเป็นเนบิวลาประเภทใดบ้างเนบิวลาทุกประเภทจะมีภาพที่สวยงามเสมอ เพราะกลุ่มเมฆหมอกเหล่านั้นล้วนแล้วแต่กำเนิดอยู่ในบริเวณที่มีกลุ่มดาวฤกษ์เกิดใหม่ จึงทำให้แสงจากดาวฤกษ์ทรงอิทธิพลทั้งทางตรงหรือทางอ้อม เลยทำให้ภาพถ่ายเนบิวลาทุกภาพสวยงาม มันจึงได้รับฉายาว่าเป็นดอกไม้อันงดงามแห่งกาแล็กซี่ แล้วเนบิวลาก็จำแนกประเภทได้ตามแหล่งกำเนิดแสงสว่างดังนี้ค่ะ หนึ่ง Emission Nebula หรือเนบิวลาเปล่งแสง เป็นเนบิวลาที่สามารถเปล่งแสงได้ด้วยตัวเอง หรือมีแสงสว่างกำเนิดในตัวเอง มันเกิดจากการเรืองแสงของแก๊สร้อนที่แตกตัวเป็นไอออนจากพลังงานของโฟตอนที่แพร่ออกมาจากดาวฤกษ์ภายในหรือดาวฤกษ์เกิดใหม่ในบริเวณนั้นๆ Emission Nebula ยังเกิดได้จาก Planetary Nebula ซึ่งเกิดจากดาวฤกษ์ใจกลางของเนบิวลานั่นเองค่ะ ซึ่งมันเป็นดาวฤกษ์ที่ตายไปแล้วหรือสลายคลายมวลออกไปหมดแล้ว จึงทำให้สลายเลอร์ต่างๆของมันออกไปกลายเป็นมวลแก๊สร้อนรอบตัวมันและเรืองแสงกลายเป็น Emission Nebula ในผิวราบ ตัวอย่าง Emission Nebula Nebula ที่สำคัญนั่นก็คือ เอ็ม สี่สิบสอง หรือว่า เนบิวลานายพราน เนบิวลานายพรานเป็นเนบิวลาชนิดเปล่งแสงที่มีชื่อเสียงที่สุด และยังสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มันมีระยะห่างประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ปีแสง และมันก็มีทิศทางอยู่ทางทิศใต้ของเข็มขัดนายพรานนั่นเองค่ะ สอง Reflection Nebula หรือ Nebula สะท้อนแสง มันคือ Nebula ที่มีแสงสว่างในตัวเอง เช่นเดียวกับ Emission Nebula แต่พวกมันก็แตกต่างกันตรงที่ Reflection Nebula กำเนิดแสงจากการกระเจิงของแสงจากดาวฤกษ์ใกล้เคียงที่ไม่ร้อนพอที่จะทำให้กลุ่มเมฆหมอกเรืองแสงเองได้ แต่มันก็มากพอที่จะทำให้แสงจากดาวฤกษ์พวกนั้นกระเจิงภายในกลุ่มเมฆหมอกและเปล่งแสงออกมาได้นั่นเองค่ะและมวลสารหลักของเนบิวลาชนิดนี้ก็คือฝุ่นระหว่างดวงดาวหรือ Interstellar Dust ซึ่งการกระเจิงของแสงใน Reflection Nebula นี้เป็นกระบวนการเดียวกันกับการกระเจิงของแสงในโลกของเราอีกด้วยนะคะ จึงเป็นเหตุให้ Reflection Nebula มักมีสีฟ้า และเรามักเห็น Reflection Nebula กับ Emission Nebula อยู่ด้วยกัน บางครั้งเราก็เรียกรวมกันว่า Nebula สว่าง ตัวอย่างหนึ่งของ Nebula ลักษณะนี้คือในกลุ่มดาวนายพรานค่ะ เนื่องจากการค้นพบของนักดาราศาสตร์ที่ว่าทั้งสองประเภทนี้มักอยู่ใกล้กันจึงทำให้เกิดความสับสนอยู่เสมอ และในปี หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เอ็ดวิน ฮับเบิลเป็นผู้ที่แยกแยะเนบิวลาทั้งสองประเภทนี้ออกจากกัน โดยเขาได้วิเคราะห์จากสเปกตรัมของแสงปัจจุบัน Reflection Nebula ได้มีการค้นพบแล้วประมาณ ห้าร้อย แห่ง ตัวอย่างของ Reflection ที่สำคัญนั่นก็คือเนบิวลาหัวแม่มด เนบิวลาหัวแม่มดนี้สว่างได้โดยอาศัยการกระเจิงของแสงจากดาวไรเจลและดาวซูเปอร์ไจแอนท์ในกลุ่มดาวนายพราน มันอยู่ห่างจากโลกประมาณ เก้าร้อย ปีแสงค่ะ สาม Dark Nebula หรือเนบิวลามืด เนบิวลานั้นมันเป็นกลุ่มเมฆหมอกที่มีความหนาแน่นมากจนกระทั่งบดบังแสงจากดาวฤกษ์ได้ และเบื้องหลังในเนบิวลาชนิดนี้ไม่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ เพราะมันไม่มีดาวฤกษ์ในอาณาบริเวณที่ใกล้มากพอที่จะทำให้เกิดการเรืองแสงหรือกระเจิงออกมาได้ แต่ตรงกันข้ามกลับมีความหนาแน่นจนบังแสงตามที่กล่าวไป การบังแสงนั้นจะบังแสงทั้งดาวฤกษ์และบังแสงจากเนบิวลาทั้งสองประเภทแรกตัวอย่าง Dark Nebula ที่มีชื่อเสียงที่สุดนั่นก็คือ Horsehead Nebula หรือ Nebula หัวม้า จากในภาพนี้จะเห็น Dark Nebula เป็นรูปหัวม้าได้ชัดเจน โดยเมฆหมอกบดบัง Emission Nebula ไอ ซี สี่สามสี่ กลายเป็นภาพอันสวยงาม และภาพของเนบิวลาหัวม้านี้ยังเป็นย่านของหลายวัตถุดาราศาสตร์ที่สวยงามและน่าสนใจมาก และเรียกมันว่า Anita Region สี่ Planetary Nebula หรือ เนบิวลาดาวเคราะห์นั้นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับดาวเคราะห์เลยค่ะ แต่ชื่อนี้ก็ได้มาจากการค้นพบในสมัยก่อนโดยนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสที่ค้นพบว่ามีวัตถุที่มีลักษณะคล้ายกับดาวเคราะห์แก๊สแพนเทอรี โดยเนบิวลานี้ก็เกิดจากมวลสารฝุ่นผงที่เคยเป็นส่วนประกอบหลักของดาวฤกษ์เกิดการกระจายตัวออกจากการหมดอายุขัยของดาวดวงนั้น ซึ่งการหมดอายุขัยของดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีมวลน้อย เช่นดวงอาทิตย์ของเรา และหลังจากหมดขั้นตอนช่วงเป็นดาวยักษ์แดงหรือซูเปอร์ไจแอนท์แล้ว ดาวดวงนั้นก็จะยุบตัวและปลดปล่อยมวลสารดั้งเดิมออกไปโดยรอบ ก่อให้เกิดการแตกตัวเป็นพลาสมาที่ให้สีสันสวยงาม ตัวอย่างของ Planetary Nebula ที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือ Ring Nebula มันอยู่ในทิศทางกลุ่มดาวพินในระยะห่างประมาณ สองพันห้าร้อย ปีแสงจากโลกของเราค่ะ และเนบิวลาประเภทสุดท้ายนั่นก็คือซูเปอร์โนวาเรมแนนต์มันเป็นเศษซากที่เหลืออยู่ของการระเบิดซูเปอร์โนวาโดยเป็นมวลสารต่างๆที่ได้กระจายตัวออกมาจากซูเปอร์โนวาของดาวดวงนั้น การกระจายตัวนั้นรุนแรงมาก ทำให้มวลสารจะถูกผลักดันออกมาด้วยความเร็วนับ สามหมื่น กิโลเมตรต่อวินาทีด้วยอุณหภูมิหลายล้านองศาเซลเซียส ทำให้อนุภาคฝุ่นแก๊สโดยรอบบริเวณนั้นถูกความร้อนกลายเป็นพลาสมาส่องแสงเรืองรองอย่างสวยงามการกระจายตัวนี้ไปไกลถึง สาม สิบถึงหกสิบ ปีแสงเลยก็ว่าได้ค่ะ และยังมีพลังงานจลน์ที่เคลื่อนที่ไปได้และคงตัวอยู่อย่างนั้นอีกนับพันปี ตัวอย่างซูเปอร์โนวา remnant ที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือ Crab Nebula หรือเนบิวลาปู มันอยู่ในทิศทางกลุ่มดาววัวมีขนาดประมาณ สิบเอ็ด ปีแสงและห่างจากโลกของเรา หกพันห้าร้อย ปีแสง แสงปรากฏเดินทางถึงโลกประมาณปีคศหนึ่งพันห้าสิบสี่ เนบิวลาปูนี้มีความน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าใจกลางเศษซากนี้มีดาวนิวตรอนอยู่ ซึ่งมันเป็นหลักฐานสำคัญของการเกิดซูเปอร์โนวาและได้ทิ้งเศษซากหลงเหลือเป็น remnant และจัดเป็นเนบิวลาประเภทหนึ่งนั่นเองค่ะ และต่อไปนี้ก็คือ ห้า อันดับเนบิวลาที่สวยงามที่สุดที่คุณจะต้องได้เห็นสักครั้งหนึ่งในชีวิต อันดับที่หนึ่งได้แก่เนบิวลาหัวม้า เป็นเนบิวลามืดที่ก่อตัวจากเมฆหมอกหนาทึบบดบัง Emission Nebula ไอ ซี สี่สามสี่ จากภาพนี้จะเห็นว่าเมฆหนาทึบรูปหัวม้าจะบดบัง Emission Nebula สี่สามสี่ ที่เป็นฉากหลังสีม่วงอย่างสวยงาม ซึ่ง ไอ ซี สี่สามสี่ นี้เป็น Emission Nebula ที่เรืองแสงจากการแตกตัวของแก๊สร้อนเป็นไอออนจากการกระตุ้นด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตจากดาวฤกษ์คู่ซิกมาโอไลออน เอ บี มันเปล่งแสงสีม่วงสวยงาม ภาพเนบิวลาหัวม้าเป็นภาพที่สวยงามที่สุด เพราะมันมีองค์ประกอบที่ครบสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ อันดับที่สองได้แก่เนบิวลาปู มันอยู่ในที่ทางกลุ่มดาววัวมีขนาดประมาณ สิบเอ็ด ปีแสง และมันก็อยู่ห่างจากโลกประมาณ หกพันห้าร้อย ปีแสง และแสงปรากฏเดินทางมาถึงโลกประมาณปีคศหนึ่งพันห้าสิบสี่ ลำดับที่สามนั่นก็คือซูเปอร์โนวา remnant จัดเป็นเนบิวลาประเภทที่สี่ คือเป็นเศษซากจากซูเปอร์โนวาห่างจากโลกประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ปีแสง ขนาดกว้างของมันประมาณ สิบ ปีแสง แสงจากซูเปอร์โนวานี้ปรากฏเดินทางถึงโลกประมาณ สามร้อย ปีที่แล้วค่ะ ส่วนลำดับที่สี่ได้แก่เนบิวลาแพนเทอรีหรือเนบิวลาดาวเคราะห์มันอยู่ในทิศทางกลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำในระยะห่างประมาณ เจ็ดร้อย ปีแสงจากโลกเท่านั้นเองค่ะ ถือว่าเป็นเนบิวลาที่ใกล้โลกที่สุดแห่งหนึ่ง มีความกว้างของมวลสารประมาณ สองจุดห้า ปีแสง และอันดับที่ห้าได้แก่เนบิวลากระดูกงู มันเป็นเนบิวลาเรืองแสงขนาดใหญ่มากค่ะ เมฆหมอกกระจายตัวอยู่รอบๆกระจุกดาวอิตาคารินาและ เอช ดี เก้าสามหนึ่งสองเก้า เอ ซึ่งทั้งสองดวงนี้เป็นดาวที่มีมวลมากและมีความสว่างมาก ด้วยความสว่างและมีความร้อนรุนแรงจึงทำให้แก๊สรอบๆดาวสองดวงนี้และอาณาบริเวณโดยรอบสว่างจ้าไปทั้งหมด จนหาดาวทั้งสองดวงนี้ได้ยากลำบาก เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่อบอวลไปด้วยความสุขของการแสดงความรัก ความห่วงใยถึงคนที่เราปรารถนาดีและอยากให้เขามีความสุข เป็นที่รับรู้กันทั่วโลกว่าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นั้นเป็นวันแห่งความรัก หรือ Valentine's Day ซึ่งในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เรามักจะเห็นภาพถ่ายทางวัตถุท้องฟ้าที่นักดาราศาสตร์โพสต์ทางโซเชียลมีเดีย โดยวัตถุท้องฟ้าที่เป็นที่นิยมกันมากที่สุด ก็คือเนบิวลาดอกกุหลาบ หรือ Rosette Nebula และเนบิวลารูปหัวใจ Heart Nebula ซึ่งทั้งสองวัตถุนี้มีรูปร่างลักษณะที่สื่อความหมายเกี่ยวกับความรักได้เป็นอย่างดี นอกจากนั้น วัตถุทั้งสองก็ยังสามารถสังเกตเห็นได้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ เนบิวลาดอกกุหลาบเป็นเนบิวลาชนิดเปล่งแสงที่อยู่ใกล้บริเวณกลุ่มดาวนายพราน ห่างออกจากโลกไปประมาณ ห้าพันสองร้อย ปีแสง มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า ปีแสง ขนาดปรากฏบนท้องฟ้า หนึ่งจุดสาม องศาหรือประมาณ สอง เท่าของขนาดดวงจันทร์เต็มดวง ภายในเนบิวลามีกระจุกดาวฤกษ์ เอ็น จี ซี สองสองสี่สี่ ที่เกิดใหม่มากมาย ดาวฤกษ์เหล่านี้มีอายุประมาณ สี่ ล้านปี ซึ่งสังเกตได้ง่ายกว่าแก๊สไฮโดรเจนโดยรอบ สำหรับเนบิวลาดอกกุหลาบนั้นมีค่าความสว่างปรากฏที่แมกนิจูด เก้าจุดศูนย์ เท่านั้น ซึ่งยิ่งค่ามากยิ่งสว่างน้อย ตาเปล่าคนปกติมองเห็นต่ำสุดที่แมกนิจูด หกจุดศูนย์ ในสภาพท้องฟ้ามืดสนิท ดังนั้นการหาตำแหน่งของวัตถุนี้เราจำเป็นต้องอาศัยตำแหน่งของกลุ่มดาวและตำแหน่งของดาวฤกษ์ดวงสว่าง เป็นจุดอ้างอิงในการหาตำแหน่งโรเซตเนบิวลา จากภาพตัวอย่างเราสามารถใช้กลุ่มดาวนายพรานบริเวณแขนของนายพราน เป็นจุดอ้างอิงในการหาตำแหน่งโรเซตเนบิวลา หากสภาพท้องฟ้าใสเคลียร์มืดสนิท ด้วยตาเปล่าของเราจะสามารถมองเห็นกระจุกดาวฤกษ์ซึ่งอยู่บริเวณใจกลางเนบิวลาได้บางๆได้เช่นกัน เนบิวลาดอกกุหลาบนี้เป็นกลุ่มหมอกเพลิงที่อยู่ห่างจากโลกเราออกไปถึง สองพันหกร้อย ปีแสง และมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า ปีแสง ซึ่ง หนึ่ง ปีแสงมีค่าเท่ากับ เก้าจุดสี่หก คูณ สิบ ยกกำลัง สิบสอง กิโลเมตร ภายในเนบิวลามีดาวฤกษ์เกิดใหม่มากมาย ดาวฤกษ์เหล่านี้มีอายุประมาณ สี่ ล้านปี และจากการคำนวณของนักดาราศาสตร์พบว่าอาจจะมีดาวฤกษ์ที่มีมวลเท่าดวงอาทิตย์ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดวง สามารถเกิดขึ้นได้ในเนบิวลาดอกกุหลาบอันนี้ ในการถ่ายภาพชิ้นนี้โครแมนได้ใช้ฟิลเตอร์หรือแผ่นกรองแสงเพื่อแยกสี ซึ่งสีแดงที่กระจัดกระจายอยู่ในภาพก็คือรังสีจากอะตอมของซัลเฟอร์ เมื่อถูกกระตุ้นจากรังสีเหนือม่วง หรืออัลตราไวโอเลตอย่างเข้มข้นจากดวงดาวที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่ และมีความร้อนสูงที่บริเวณใจกลางของเนบิวลา ส่วนสีเขียวคือแสงจากอะตอมของไฮโดรเจน และสีน้ำเงินคืออะตอมของออกซิเจน ภาพที่เห็นนี้ถือเป็นของมีค่าทางวิทยาศาสตร์ที่ปรากฏแก่สายตา ซึ่งจริงๆแล้วนักดาราศาสตร์ก็ใช้วิธีการย้อมสีภาพดวงดาวที่ถ่ายได้จากกล้องฮับเบิลเหมือนกัน เพื่อนำภาพที่มีสีสวยงามเหล่านี้มาหากลุ่มควันหรือก๊าซต่างๆบนอวกาศ การเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับการถ่ายภาพโรเซตเนบิวลาทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็ได้แนะนำให้ใช้เลนส์หรือกล้องโทรทัศน์ที่มีทางยาวโฟกัสในช่วง สามร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิเมตร ซึ่งเป็นช่วงที่สามารถเก็บภาพเนบิวลาได้ครอบคลุมทั้งวัตถุที่ไม่เล็กหรือใหญ่จนล้นเฟรมมากเกินไป โดยเราควรหาขนาดมุมรับภาพก่อนการออกไปถ่ายภาพก่อนเสมอ สำหรับการถ่ายภาพโรเซตเนบิวลาด้วยกล้องถ่ายภาพดิจิตอลแบบ full frame กับกล้องโทรทัศน์ขนาดทางยาวโฟกัส หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิเมตร ซึ่งเราสามารถใช้โปรแกรม Stellarium ในการคำนวณมุมรับภาพได้ และต่อมาคือเนบิวลารูปหัวใจ หรือ Heart Nebula เนบิวลาหัวใจเป็นเนบิวลาชนิดเปล่งแสงอยู่ในกลุ่มดาวค้างคาวห่างจากโลกประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ปีแสง ประกอบไปด้วยกลุ่มฝุ่นและแก๊สที่เรียงตัวกันในห้วงอวกาศ มองดูคล้ายหัวใจสีแดง มีขนาดแผ่ขยายออกไปถึง สองร้อย ปีแสง ปรากฏบนท้องฟ้ากว้าง สองจุดห้า องศา หรือประมาณ ห้า เท่าของดวงจันทร์เต็มดวง บริเวณใจกลางหัวใจมีกระจุกดาวเปิดซึ่งเป็นดาวฤกษ์เกิดใหม่จำนวนมาก กำลังปลดปล่อยพลังงานออกมาอย่างมหาศาล จนทำให้แก๊สที่อยู่รอบๆดาวแตกตัวเป็นไอออน แล้วเปล่งแสงสีแดงออกมา เนบิวลาหัวใจเกิดจากการรวมตัวกันของพลาสมาไอออนของไฮโดรเจนและอิเล็กตรอน จนกลายเป็นราชินีประจำท้องฟ้า สมาคมดาราศาสตร์ไทยได้ออกมาเผยภาพเนบิวลารูปหัวใจ ซึ่งเป็นกลุ่มเมฆ หมอก แก๊ส และพลาสมาในอวกาศที่รวมตัวกันเป็นรูปหัวใจ ซึ่งเนบิวลาหัวใจนี้อยู่บริเวณแขนเพอร์เซอุสแห่งกาแล็กซีทางช้างเผือก มองเห็นได้ในกลุ่มดาวค้างคาวหรือกลุ่มดาวแคสซิโอเปีย และได้รับฉายาว่าเป็นราชินีแคสซิโอเปีย ทั้งนี้เนบิวลารูปหัวใจถือเป็นเนบิวลาเปล่งแสงที่เกิดจากการรวมตัวกันของพลาสมาไอออนของก๊าซไฮโดรเจนและอิเล็กตรอนอิสระ สำหรับเส้นขอบสีแดงของเนบิวลารูปหัวใจและโครงร่างภายนอกนั้น เกิดจากการเปล่งแสงของมวลสารระหว่างดวงดาว สลับกับแถบฝุ่นควันมืด และรูปร่างของเนบิวลารูปหัวใจนี้เกิดจากการพัดของลมสุริยะ และเกิดจากการแผ่รังสีจากดาวยักษ์เพิ่งเกิดใหม่ เนบิวลารูปหัวใจมีค่าความสว่างปรากฏแมกนิจูด สิบแปดจุดสาม เท่านั้น ซึ่งตาเปล่าเรามองไม่เห็น ดังนั้นการหาตำแหน่งของวัตถุนี้ค่อนข้างยาก การหาตำแหน่งวัตถุนี้เราจึงจำเป็นต้องใช้ตำแหน่งดาวฤกษ์ในการอ้างอิงตำแหน่ง จากภาพตัวอย่างนี้ เราสามารถใช้ดาวสว่างในกลุ่มดาวค้างคาวกับดาวสว่างของกลุ่มดาวยีราฟเป็นจุดอ้างอิงในการหาตำแหน่งเนบิวลารูปหัวใจ ซึ่งจะอยู่ระหว่างดาวสว่างของสองกลุ่มดาวนี้ จากนั้นเมื่อได้ตำแหน่งที่ใกล้เคียงแล้วให้ลองถ่ายภาพด้วยความไวแสงที่สูงที่สุดของกล้องถ่ายภาพในเวลาสั้นๆ เพื่อตรวจสอบว่าเราหันหน้ากล้องไปถูกตำแหน่ง การเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับการถ่ายภาพเนบิวลารูปหัวใจนั้น สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้แนะนำให้ใช้เลนส์หรือกล้องโทรทัศน์ที่มีทางยาวโฟกัสในช่วง สองร้อยถึงหกร้อย มิลลิเมตร ซึ่งเป็นช่วงที่สามารถเก็บภาพเนบิวลาได้ครอบคลุมทั้งวัตถุที่ไม่เล็กหรือใหญ่จนล้นเฟรมมากเกินไป จากภาพตัวอย่างนี้เป็นการหาขนาดมุมรับภาพสำหรับการถ่ายภาพ Heart Nebula ด้วยกล้องถ่ายภาพดิจิตอลแบบ Full Frame กับกล้องโทรทัศน์ขนาดทางยาวโฟกัส สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ทั้งนี้เนบิวลาคือกลุ่มเมฆหมอกของฝุ่นแก๊สและพลาสมาในอวกาศ เนบิวลาคือกลุ่มของก๊าซและฝุ่นผงที่รวมตัวกันอยู่ในอวกาศ เนบิวลามาจากภาษาละติน แปลว่าเมฆ เพราะเมื่อเราใช้กล้องโทรทัศน์ส่องดูจะเห็นเป็นฝ้าขาวคล้ายกลุ่มเมฆ เนบิวลาเป็นวัตถุหนึ่งในเอกภพที่มีความสำคัญมากๆ เพราะดาวฤกษ์หรือดาวเคราะห์ล้วนเกิดขึ้นมาจากเนบิวลาทั้งสิ้น เนบิวลาที่เราเห็นนั้นความจริงมีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากๆ บางก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึงสิบปีแสง บางก็ใหญ่กว่าระบบสุริยะของเราถึงสิบเท่า เช่นเนบิวลาสว่าง เอ็ม สี่สิบสอง ในกลุ่มดาวนายพราน ซึ่งกำลังก่อตัวให้เกิดระบบสุริยะใหม่ สามารถก่อกำเนิดดาวฤกษ์ใหม่ได้นับพันดวง และเนบิวลาส่วนใหญ่จะไกลจากเรามาก นับสิบนับร้อยปีแสง แต่ไม่ไกลเกินระบบทางช้างเผือกของเรา เพราะเนบิวลาเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งของกาแล็กซีทางช้างเผือก กำเนิดของเนบิวลานั้นนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีด้วยกันหลายสาเหตุ แต่ในเบื้องต้นคาดว่าจะเกิดขึ้นมาพร้อมกับการกำเนิดของเอกภพที่จะก่อกำเนิดดาวฤกษ์รุ่นแรกๆ และเกิดจากการแตกดับของดาวฤกษ์รุ่นแรกที่ทิ้งซากไว้เพื่อรอการกำเนิดเป็นดาวฤกษ์ขั้นที่สองอีกครั้ง เดิมทีคำว่าเนบิวลาเป็นชื่อสามัญใช้เรียกวัตถุทางดาราศาสตร์ที่เป็นปื้นบนท้องฟ้า ซึ่งรวมถึงดาราจักรที่อยู่ห่างไกลออกไปจากทางช้างเผือก ตัวอย่างเช่นในอดีตเคยเรียกดาราจักรแอนโดรเมดาว่าเนบิวลาแอนโดรเมดา ซึ่งเนบิวลานั้นมีหลายประเภท จำแนกได้ตามลักษณะของการส่องสว่าง เช่นเนบิวลาสว่างที่เปล่งแสง สะท้อนแสง นอกจากนี้ยังมีเนบิวลาดาวเคราะห์ เนบิวลามือ และซากซูเปอร์โนวาอีกด้วย ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อไปกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว